สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันอากาศเช้าๆ ในวันที่ 31 กรกฎาคม 68 จ้า มีไผฝันเด็ดฝันดีฝันดังบ่น้อค่ะ อย่าลืมเม้นใต้คลิปมาเด้อ คันผู้ใดฝันได้ตัวแดงจึ่งขึ่งจ่อมื้อจ่อเว็นเลยค่ะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยแล้วเด้อ คลิปนี้สาวบ้านนามีแนวทางเนาะค่ะ จากเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักหวยพะนะ นามเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาเนาะค่ะ ว่าอยากรวยเอาไปเลย ว่าซั่นว่ามีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย แล้วก็สามตัวเพิ่นจับให้เม็ดเดียวโคโล เอาเป็นตานำมาแบ่งปันพี่น้องแฟนช่อง FC ได้จ้ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อ FC จ้า หลายผู้หลายคนก็เม้นใต้คลิปมาบ้านสาวบ้านนามาแล้งแท้ แล้งแท้พะนะ ทางอื่นเขาคือตกอยู่ว่าซั่น น้ำจนท่วมพะนะ แม่นค่ะ ทางนี้มันตกบ่ฮอดพี่น้อง มันไปตกแต่ทางอื่น คือจั่งทางอุดรจั่งซี้ค่ะ ตกจนว่าสาวบ้านนาไป 3 มื้อก็ตก 3 มื้อ กลับมาบ้านเจ้าของยังบ่ตกพอเม็ด โอ้ย มาแล้งโพดแล้งโพแท้ค่ะ ข้าวก็สิตายเบิดแล้วเนาะ เอ้า ก็ทางใดฝนตกก็ไล่บอกมาทางตกทางพี้นำแน่เด้อค่ะ อย่าตกบ่ทั่วฟ้าหลาย ตกให้ทั่วประเทศไทยแน่จ้ะ เอา เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งค่ะ ตัวเลขจากผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักหวย เพิ่นเขียนมาจั่งซี้ เพิ่นให้หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยค่ะ แล้วก็จับให้พร้อมสามตัวเม็ดเดียว ก็เป็นตานำไปพิจารณาจอบซอม แต่ว่าสาวบ้านนานำมาแบ่งปันเป็นแนวทางเด้อค่ะ คันมักก็ค่อยจัด ขัดก็ผ่าน ทุกคลิปทุกวิดีโอ ย้ำคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แนวทางพี่น้องค่ะ เอาไปเบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวเลขมาตัวใดแน่ ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กันจ้า เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ นี่เลยค่ะ เพิ่นส่งมาให้แบบนี้เลยตั้งแต่วันที่ 24 พุ้นพี่น้อง สาวบ้านนาเพิ่งมีเวลาลง สาวบ้านนาว่าซั่นสิให้เบิ่งเด้อ ตัวนี้ล่ะสิรวยเพิ่นว่า หลักร้อยมี 2 มี 4 มี 7 หลักสิบมี 0 มี 1 มี 4 หลักหน่วยมี 1 มี 6 มี 8 พี่น้องจ้า เอา ชัดบ่ค่ะ เน้นให้เด้อว่าซั่น ตัวเดียว 416 แล้วก็สองตัวคือ 16 ค่ะ บนเด้อสาวบ้านนาพะนะ ผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักเลข โอ้ พี่น้อง มาถืกใจคักแท้ค่ะ มันเป็นทะเบียนรถสาวบ้านนานะ 416 เพิ่นจับให้นี่ แต่ทะเบียนรถของสาวบ้านนาคือ 614 มันกลับกันไหมคะ เพิ่นจับให้เม็ดเดียวหนึ่งแหม เอาพิจารณาจอบซ่อมเบิ่ง เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนพี่น้องค่ะ เนาะ ก็ถือว่าเป็นงวดแรกเด้อจ้ะ งวดแรกที่เพิ่นนำมาแบ่งปันทั้งสาวบ้านนา งวดแรกก็จับตาดีๆ ค่ะ ผู้เฒ่าเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักเลข อันนี้ชื่อเพิ่น 1 สิงหา 68 เป็นงวดแรกค่ะ หลักร้อยมี 2 มี 4 มี 7 หลักสิบมี 0 มี 1 มี 4 หลักหน่วยมี 1 มี 6 มี 8 โอ้ พี่น้อง ถ้าแม่นว่าผู้ใดบ่มักตัวเดียวที่เพิ่นจับให้กันนี่ล่ะค่ะ หลักสิบ หลักหน่วย นี่ 01 จังซี่แหมค่ะ 06 08 จังซี่แหม หรือ 11 16 18 41 46 48 โอ้ ใจก็มัก 46 พี้แหละพี่น้อง ค่ะ เอ้า สำหรับเม็ดเดียวตัวเดียวโคโล เพิ่นจับให้คือ 416 416 ตัวเดียวโคโลค่ะพี่น้อง ตัดสองตัวคือ 16 แต่ว่าสาวบ้านนาว่า ถ้าผู้ใดทุนหลายนี่ 416 นี่ตัดเล่นกลับไปกลับมานำเด้อค่ะ แต่เพิ่นปักหลักให้ก็อาจจะเป็นตัวตรง อันนี้ชุดบนเด้อค่ะ บนอย่างเดียว 4114 4664 จังซี่ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นตัดให้ตัวเดียวโคโล โอ้ เป็นตานำมาเสนอพี่น้อง เพราะว่าเลขตัวเดียว เป็นตาน่าลงทุนพี่น้องค่ะ เนาะจ้ะ เอาแคปหน้าจอเอาค่ะ สำหรับผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักเลขเด้อพี่น้อง แนวทางนี่ก็เป็นตานำมาแบ่งปัน เพราะว่าโตเดียวโคโล บนชุดเดียวเม็ดเดียว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจ้ะ หรือผู้ใดเนาะค่ะ มีแนวทางอยากวางในช่องสาวบ้านนาค่ะ แอดไอดีไลน์ QR code นี่แหละค่ะ QR code ขึ้นในคลิปนี้ล่ะ สามารถแอดแล้วก็ทักทายสาวบ้านนามาได้เลยจ้ะ บ่ว่าจะเป็นตัวเลขความฝัน สูตรหวยคำนวณแม่นๆ แม่นๆ หรือว่าเลขบอกบุญอยากแบ่งปัน ทักทายมาได้ส่วนตัวเลยจ้า สาวบ้านนาบ่มีไลน์กลุ่มเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่มีช่องทางอื่นติดต่อ มีช่องทาง QR code ไลน์ที่ให้อยู่นี่ค่ะ แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้น เพจอีหยังสาวบ้านนาก็บ่มีเด้อจ้ะ ทุกทางแล้วเป็นช่องปลอมค่ะ กะเตือนสติไว้ค่ะ เพราะว่ามิจฉาชีพหลายค่ะ แล้วกะ FC กะส่งมาให้เบิ่งอยู่ว่ามีเพจปลอมหลายจ้ะ เอาชื่อสาวบ้านนาแล้วก็เอาหน้าไปใส่ กะนั่นล่ะจ้ะ ให้ระมัดระวังเอาเด้อพี่น้อง ถ้าอยากเบิ่งเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะ กะช่องทาง YouTube ช่องทางเดียวกับ ID ไลน์ QR code ที่สาวบ้านนาขึ้นให้อยู่นี่ เป็น QR code ไลน์ส่วนตัว บ่มีไลน์กลุ่ม บ่มีเรียกเก็บเงินจ้ะ กะตามนั้นเด้อค่ะ เอามาคลิปนี้ก็ค่อยจัดเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขงวดแรกของผู้เฒ่าเมืองเลยคนมักเลข เม็ดเดียวตัวเดียวโคโล ชุดบน แบ่งปันเป็นตัวเลขบนอย่างเดียวค่ะ เอาค่ะ มีโชคมีหมานนำกันค่ะ บุญจองกันเนาะพี่น้องค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็น เอาพี่น้อง คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง